This is เวทกรรมเวทกรรมปะใช่ ค่ะเภสัชกร
You showed up uninvited. I was caught off guard, I was unexpected.
ชั้นแปดเธอมีไอ้นี่ชั้นแปดปะลายมือนิ้วมือ มี โอเค อ่าไม่มีหนู มามามาหมูดิ แกท้องฟ้าสวยอ่ะ สุดสุดอุ้ย
ตลกมากฉันกับพลอยบอกว่าฟังเพลงเป็นต่อ
คนละเพลง
ทำไมแกทำไมแกร้องเพลงนี้ไม่ใช่นะเพลงนี้ไม่ใช่เป็นต่อ
เอากี่รูป
พอแล้วพอแล้ว
อยากลองกินโอชีส
ใจหมู น่ารักอ่ะ
ไม่มีอ่ะไม่มีไอแคป
โอ้ยพอ
หายด้วยดู
เย้ เฮ้ย ไปกับใครอ่ะ
ชาวคอนโดสวัสดีทวีสุขฉันเนี่ย
ใครก็ได้สอดแฟลชให้หน่อยดิ
ลอยกับพี่ท็อป
แกพลอย <laughs> พลอยสอดแฟลชให้หน่อย
อ๋อโอเคหนึ่งสอง โชะ
เออเออ มันไม่ได้ festive ขนาดนั้น แต่ก็ festive แบบ อย่าลืมอธิษฐานนะทุกคนก่อนลอย
ทำไมบูเก้ไฟมืดจังวะ อุ้ย
โอเคเข้ามาอีกนิดนึงแล้ววะนิดนึง โอเค บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็เป็นอีก ยี่สิบ วันสุดท้ายก่อนที่จะสอบ ซี ซี สอง กับ ซี ซี หนึ่ง ปีนี้เราสอบ ซี ซี สอง วันที่ สิบสาม ธันวาซึ่งตรงกับวันที่ หมอทอมีสอบกสปท ฮะรถติดแน่นอน แต่ว่า เอาเถอะ เอาเป็นว่ามันเป็น ยี่สิบ วันสุดท้ายที่เราจะ มีเวลาในการอ่านหนังสือ วันนี้แต่งตัวเรียบร้อยมากเลยก็คือ ใส่คัชชูสีดำ แล้วก็มียางมัดผมสีดำแบบไม่มีสีฉูดฉาดใน ชีวิตเลยยกเว้นตานี่ โอเค บ๊ายบาย เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ โอเค ตอนนี้ก็ไปซื้อกาแฟเซเว่นมาแล้ว วันนี้จะเป็น เป็นลาเต้แก้วเล็ก หวานน้อย เพื่อทำให้เรายังมีแรงในการซ้อมสอบ <laughs> คือออกแนวดีใจเพราะว่าเพิ่งเห็นว่ากาแฟเซเว่นมันได้แก้วไฟ อ่าแล้วก็ มี
ติ๊งตอง บ๊ายบาย ไอติมอร่อยจังป้า ไอติมอร่อยจัง อันนี้มีรสมะนาวสละสละ ส่วนอันนี้กะทิ เปรี้ยวนิดนึงกะทิเผือกแล้วก็สละ ท้องฟ้าสวยมากๆเลยทุกคน ตึ้ง สวยสวยสวย ตึ้ง
So baby, be my Beyonce knows something about you irreplaceable. No, you ain't tryna be kids no more. Well then, girl, let's go. Baby, can we kick it? Have you seen the fishes on the beach side view of the seven seasons? Baby, are you listening? Something about you different, and I'm tryna be that one that you're missing. Baby, yes. Maybe I should get it off my chest. There's something about you that's the best, and you deserve no nothing less. Baby, so fresh. Cause you sweet like candy, favorite color Toro. I just wanna hit you up like tomorrow. Baby, are you free? Is it time that I could borrow? Where you wanna go? Greece, Spain, or Cabo? Cause you sweet like candy, favorite color Toro. I just wanna hit you up like tomorrow. Baby, are you free? Is it time that I could borrow? Where you wanna go? Greece, Spain, or Cabo? Oh, so sweet, so sweet. So sweet, so sweet. Oh, so sweet, so sweet. So sweet, so sweet.
Girl, you're sweet like candy. <laughs> Oh, baby, I'ma lick you up all night.
เอาล่ะทุกคน ตอนนี้เราก็จะมีอันนี้ สมมติว่าอย่างนี้ แล้วก็มี waist
มันควรจะต้องเป็นแบบ คือเอาจริงป่ะฉันแค่รู้สึกคือคือเขาเช็คอันหนึ่งคือพับถูกเขียนปริปริ
มีแค่อันเล็กเธอ
สเตอร์ลิงลอด
อยู่นี่ ตรงนี้ข้างบน เจอปะ
เออแกใช้ใจ
คุณทำอะไรกันวะ ไม่มีหรออ๋อมืออ๋ออันนั้นหรอ อะไร เออ
กูกำลังหา ไม่มี เอส ซี ซี หรอ ในกรณีใช้ได้ไหม ที่ไปทำพลังงานกัน
อันนี้ได้แล้ว แล้วตรงนี้ตรงสูง แปดจุดเก้าเฮ้ย ตัดก่อน เช็คศูนย์
ทำไมกูต้องมาทำอะไร
ไปปิดตัวแล้วกัน
เฮ้ยตอนสอบเข้าที่นี่กูคิดอะไรอยู่วะ แล้วก็มันจะเป็นโน้ตแล้วมันก็จะอยู่ล่างๆเลยมึง
แปดจุดเก้าโอเค ไว้ปิดตัวตามจบ
หนึ่งกรัมต่อน้ำหนึ่งร้อย
โอเคต่อแล้วก็ คือความเสี่ยงได้จากนี้นะ
I've been lying here for too long. I don't know what else to do. I wanna get away from every little thing just to try to make it through.
ประมาณหนึ่งกรัม
I've been thinking about my options, every detail in my head. But it doesn't really matter, nothing matters, so I cry instead.
ไดอะซีแปม ไดอะซีแปม สมมติว่าตัก
I've been running circles, trying to catch my breath. I've been trying everything I can, but I ain't got nothing left.
ห้ามจับแบบนี้
I've been staring at the ceiling. I've been staying up all night. Everything I ever worked for vanished in the blink of an eye. I've been asking every question, 'cause I haven't got a clue. Why's it gotta be me? What the hell am I supposed to do? I've been running circles, trying to catch my breath. I've been trying everything I can, but I ain't got nothing left.
And I know there's so much more to this life,
ก็ยูเรียเนาะอ๋อมันคือคียูเรียนั่นมันคือเจลยูเรีย
but it's hard to see it clearly.
คลิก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 
อ๋ออยู่โดนหักคะแนนปะ
Yeah, I tried my best, nothing turned out right.
เจซีจริง เออเอสเอ็มซีเตรียมผงนี้ด้วยไหมผงนี้คือเพิ่งเช็ด
God, I need you now so dearly. 'Cause I've been running circles, trying to catch my breath. I've been trying everything I can, but I ain't got nothing left.
ที่การใช้ Symbicort Turbuhaler นะคะ อันนี้จะเป็นยาที่ช่วยควบคุมอาการหอบหืด ก็ประกอบไปด้วย budesonide กับ formoterol นะคะ จะเป็นทั้งยาขยายหลอดลมแล้วก็ยาช่วยควบคุมอาการค่ะ วิธีใช้ก็คือหนึ่งล้างมือให้สะอาด ถ้าเกิดว่ามีเสมหะอยู่ในลำคอก็ให้กำจัดเสมหะก่อนนะคะ แล้วทีนี้ก็ยาจะเป็นบางเม็ด เปิดฝาออกมา ตั้งตรง แล้วก็หมุนขวาซ้ายจะได้ยินเสียงหนึ่งคลิกแปลว่าพร้อมสูดแล้วค่ะ แล้วทีนี้ก็นั่งหลังตรงหายหายใจออกทางปากให้สุดเต็มที่ จากนั้นก็เอาปากที่
Cause I've been running circles, trying to catch my breath. I've been trying everything I can, but I ain't got nothing left.
สวัสดีทุกคน คือวันนี้จะมาซ้อม สี่สี่สอง กันนะ คืออันนี้เป็นเล่มเขียวที่ทุกคนจะต้องท่องกินนั้นให้ได้ จะมาจุดเทียนหอมไปด้วยกันนะคะ เห็นไหมเนี่ย โทษนะ ตรึบ เทียนหอม ตึ้ง Summer Stuff Marine ไม่รู้เห็นเฟลมหรือเปล่า ไม่เห็นเลยว่ามันจุดอยู่ แต่เอาเป็นว่ามันจุดอยู่แล้วกัน เพราะมันใกล้หมดแล้ว เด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 ปึ้ง อ่ะ เออ แล้วก็ ลงไปกินเลย เออ ถูกต้อง ถูกต้อง ว้าว
ยี่สิบ
เอาเดี๋ยวมาดูนะ
นะคะมีเพลง เท่าไหร่ สองพันห้า
อ่ะเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วหยิบหยิบหยิบ
พอดีนะ รับมาพอดีค่ะ สองพันห้าใช่ป่ะทำไมเป็นสองพันหก
ฉัน
สองพันห้า
เอ้ยสองพันหกสองพันหกสองพันหก
เอามาอีกร้อย เป็นธนาคารที่หละหลวมมากอะ ตักมาเธอ
แต่ฉัน หกบวกหนึ่งเจ็ด หกสิบบาท รวยมาก กินชาตินี้ก็ไม่หมดที่ดินเยาวราชกู